ไม่รู้ว่าสามหรือวันที่สี่นะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เขาเปิดขายสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาแล้ว <laughs> แล้วเราก็กำลังจะมาซื้อโซจูไปกินกันกับหมูย่าง คืออยากกินมานานมากแล้วตั้งแต่แบบว่าเดือนที่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ซื้อไว้หรือว่าไม่อะไรอย่างนี้ก็เลยจะมาซื้อวันนี้กันนะคะ ที่เดอะวัน ไปกัน ทุกคนคะอย่างแรกนะคะ
อุ้ยดม
เราต้องมาซื้อถุงขยะนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่หอมมาก
พี่มิวมีกุหลาบด้วย
เวลาใส่ไว้ก็คือหอมมากจริงๆคือลองใช้แล้ว
กุหลาบ
ไม่ไม่ค่ะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลน่าลองมาก
กินกุหลาบเหมือนกินชากุหลาบ
กลิ่นแอปเปิล แล้วทำไมเราต้องมาดมถุงขยะวะ
ไม่ได้กิน
พี่ว่าแอปเปิลดีกว่าแอปเปิลหวานดิ
หวานอะไรกินอย่างเปรี้ยว
ดมถุงขยะ <laughs> ดมถุงขยะจ้า
ได้
เราไปได้อันนี้มานะคะ มุกส่งแป้งเย็นมา คือตอนนี้อากาศมันร้อนมากใช่ไหมเราก็เลยมีตัวช่วยในการอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทาแป้งเย็นเผื่อชีวิตนี้จะรู้สึกเย็นขึ้นบ้างคือเรามาซื้อสาหร่ายนะคะ แล้วก็ขนม แล้วก็แก้ว
อืม
แล้วก็ถุงขยะ แต่ก็คือเรามีแผนจะซื้อโซจูนะคะ แต่ว่าโซจูขายห้าโมง ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสี่สิบห้า เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะคว้าทันหรือเปล่า ตอนนี้โซจูใกล้หมดแล้วไม่เชื่อเดินไปดูใกล้ปะไทยใกล้ไปปะหันไปดูหันไปดูโซจู
หนูถ่ายไปแล้ว
น้อยมาก กูจะได้แดกไหมเนี่ย คือเราอะปฏิญาณตนกับตัวเองว่าจะกิน ตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่ว่า
นี่ไงผัดชอ
แต่ว่า เดือนที่แล้วเขางดขายเหล้านะจ๊ะเฉพาะเดือนนี้เขาเริ่มขายเหล้าเราก็ต้องมาซื้อซื้อกระทะมาใหม่เราก็เลยจะกินหมูย่างกันนะคะวันนี้ ไปค่ะทุกคนเราซื้อของเสร็จแล้วนะเราได้มาแล้ว <gasps> เธอเห็นหน้ากูว่ากูดีใจขนาดไหน แล้วเราก็ซื้อนี่มาเลยค่ะ
คือหนูต้องเก่งมากอะ
นี่ ก็คือว่าคนเราอ่ะ มันต้องอยากมากขนาดไหนอันนี้จริงอ่ะกะจะซื้อตุนนะ แต่ว่าซื้อแค่สองอันก็พอเพราะว่ากินคนเดียว
ตรงนั้น
เดี๋ยวเราจะไปซื้อวัตถุดิบในการทำหมูย่างเกาหลีนะคะ เพราะเราซื้อกระทะมาแล้ว แต่เราต้องไปซื้อน้ำจิ้มใช่ไหมเมื่อกี้แม่โทรบอกว่าซื้อน้ำจิ้ม แล้วก็ตอนนี้เราได้เครื่องดื่มมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็เดี๋ยวไปซื้อน้ำจิ้ม แล้วก็ หมูอ่ะเดี๋ยวซื้อสำเร็จรูปเอา แม่บอกให้ซื้อสำเร็จรูป เพราะว่าแม่ไม่น่ามีเวลาทำ แล้วก็จะมาปิด vlog กันตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น vlog สั้นๆนะคะ กับการมาซื้อโซจูจ้ะ